เสียบเข้าไปในช่องไขนะครับ และบิดเปิดครับ สวัสดีครับผมยศวรรณ สิริภวัฒน์ครับผมตอบ Comment คลิปนี้นะครับมีผู้ชมสอบถามมาว่าถ้าหากว่าเราปลดล็อกรถโดยใช้กุญแจเสียงสัญญาณกันขโมยจะดังไหมนะครับก็เดี๋ยวเราสาธิตกันครับตอนนี้รถล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับล็อกจากภายนอกนะครับมีสัญลักษณ์ไฟจุดสีแดงนะครับกระพริบแต่ว่าสัญญาณกันขโมยทำงานแล้วถ้าเราปลดล็อกด้วยกุญแจเนี่ยเสียงสัญญาณกันขโมยจะทำงานหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับนี้วิธีการปลดนะครับก็ต้องง้างประตูออกมานะครับ ดึงตัวลูกกุญแจนะครับ เสียบเข้าไปในช่องไขนะครับ และบิดเปิดครับ นี่ครับ การปลดล็อกด้วยกุญแจนะครับจะทำให้เสียงสัญญาณขโมยดังครับผม และถ้าหากว่าเราจะปลดสัญญาณขโมยก็กดปลดล็อกนะครับที่ตัวรีโมทครับอ่า นี้ก็การปลดล็อกด้วยกุญแจนะครับจริงๆปกติก็ไม่ได้แนะนำให้ทำนะครับก็ทำในเฉพาะกรณีถ้าตัวรถแบตเตอรี่หมดนะครับเราถึงจะถอดกุญแจออกมาแล้วก็ไขเข้าตัวรถเพื่อเปิดฝากระโปรงจัมแบตกันต่อไปนะครับไม่อย่างนั้นเราจะเปิดฝากระโปรงไม่ได้เข้ารถไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้ากรณีที่ตัวรถมีแบตเตอรี่ปกตินะครับเราก็ ไม่จำเป็นต้องใช้กุญแจไขเข้าตัวรถนะครับสามารถเปิดล็อกรถเนี่ยนะครับด้วยตัวกุญแจรีโมทนะครับใช้ smart key ใช้ ตัว Honda Connect ก็ได้นะครับผม โอเคครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับผมและถ้าใครสนใจรถยนต์ Honda นะครับสามารถติดต่อที่ V Group Honda สี่สาขาเลยครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ